หกหลางได้สองตัว ก็ได้อยู่เนาะ ไปช่วยนุ่นเกี่ยวข้าวเลยเด้อพี่น้อง นี่อบปลาสไตล์บ้านเฮาแล้วก็แกง แกงอันยอดมักน้ำตำแจ่วเนาะมาเยอะมามาเด้อกินข้าวตอนสวย กำลังสิกินข้าวเนาะ สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้เนาะพี่น้องก็ มาพร้อมกับบรรยากาศในยามเช้าเนาะพี่น้อง ที่เต็มไปด้วยหมอกคลุมเนาะอยู่ตามอ่าภูเขาหรือว่าสันภูตามหมู่บ้านของเฮาเนาะ คือมื้อนี้นุ่นก็ตื่นเช้ามาเนาะ พร้อมกับ อ่าสิพาพี่น้องเนาะไปเกี่ยวข้าวช่วย อ่าไอ้เขยเนาะไอ้เขยที่เพิ่นอ่าปลูกข้าวเป็นข้าวไร่หั่นแหละพี่น้องอยู่ไร่พุ่นป๊อแบบ สูงเป็นหน่วยภูหน่วยภูแต่ว่าเขาบ่รอดเนาะเพราะว่ามีหมากเดือยแด่มีไร่แด่อีหยังต่างๆหั้นน่ะก็เลยแบบว่าไร่ก็ อ่าข้าวไร่ก็สิแบบว่าสิสิเป็นมอดแล้วเขาว่า <laughs> แล้วก็ อ่าข้าวนาก็เริ่มสุกบัดนี้หมากเดือยก็ตัดบ่แล้วเนาะเฮาก็เลยแบบว่าเออสิไปช่วยเวียกเพิ่นเนาะจักมื้อสองมื้อก็ยังดีเนาะแล้วเท่าใดก็ยังยังไคหั้นน่ะพี่น้องเพราะว่า เขาบ่ร้อนเวียกไงอยู่บ้านเขาเฮ็ดเวียกหลายหลายเนาะแต่ว่าครอบครัวนุ่นหั้นมีแต่ เลี้ยงอันเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่แล้วเลี้ยงอัน ควายเลี้ยงงัวบัดนี้แล้วเฮ็ดนาเนาะเฮาบ่เฮ็ดหลายหั้นนะเพราะว่าเฮาบ่ร้อนนั่นแหละ ก็เลยว่าไปช่วยพี่น้องให้พี่น้องมาช่วยเฮาเกี่ยวข้าวเนาะพี่น้องบรรยากาศยามเช้าก็ดีดีเบิ่งเลยทาง ทางข้างนู่นเนาะก็คือจะเห็นกับทุ่งนาที่กว้างๆแต่ว่า ข้าวนานี่ก็เริ่มแบบว่าเหลืองแล้วเด้ บ่อนนั้นบ่อนใดที่แบบว่าเป็นข้าวนาที่ฮอดไวหั้นน่ะเป็นข้าวดอหยังหั้นน่ะฮอดไวบัดนี้ก็เขาก็เริ่มเกี่ยวเริ่มซีแล้วเนี่ยบ่อนจุดที่นุ่นยืนนี่ก็กองแล้วเนาะเริ่มเกี่ยวเริ่มหยังแล้วแต่ว่า อยู่บ่อนอื่นบางบ่อนนี่ก็อาจจะเริ่มสุกเริ่มหยังหั้นน่ะพี่น้องเนาะเดี๋ยวบรรยากาศสิเป็นแนวใดเนาะมื้อนี้เฮาสิขี่รถไปเนาะนุ่นสิพาพี่น้องไปเบิ่งเส้นทางเขตชนบทเนาะในการไปไร่ไปนาเป็นจั่งใดเดี๋ยวไปติดตามเบิ่งนำกันเลยเนาะพี่น้องนี่เขากำลังขี่รถแต๊กๆมา <laughs> นี่เนาะ ทางนี่ก็จะเป็นอัน ทางรถแต๊กๆนะพี่น้องแต่ว่าเฮาเอารถจักรไปนำนี่เฮาขี่รถจักรไป สิไปนาเนาะ มากันเลย ตอนนี้คือ ขี่ออกจากบ้านมาหน่อยเดียวซื่อๆ บรรยากาศก็คือยามเช้าก็อาจจะ มืดหน่อยนึงเพราะว่าเห็นหมอกหลายนะพี่น้องหมอกหนักเนาะ อืม ไปแล้วไปไปช่วยนุ่นเกี่ยวข้าวเลยเด้อพี่น้อง นี่ตอนนี้คือเราเดินทางต่อกันเลยนะพี่น้อง เส้นทางก็จะประมาณนี้เลยแหละพี่น้องเป็นทางดินแดงเนาะแต่ว่ายามฝนนี่มากก็ค่อนข้างยากลำบากเลยแหละโอ้ส่วนหลายก็เป็นทางรถแต๊กๆรถซิ่งเนาะแต่ว่าเอาขี่รถจักรมานี่ก็แม่นบุไปบุมาซื่อๆเลยเลยเส้นทางยามฝนเนาะบ่ต้องว่าสิเอารถจักรมาดอก <laughs> ย่างมาก็ยากแล้วโอ้ยข้ามรถแต๊กๆมาก็ตายไปยังสิขึ้นดอยแล้วบัดนี้เลขหนึ่งอย่างเดียวเส้นทางขึ้นดอยก็แบบจะมีห้องเพราะว่ายามฝนตกแหม่มีน้ำเนาะไหลแฮงนี่เราจะมาฮอดแถวปากแก่แล้วพี่น้องหมอกหนักขนาดเลยนี่ในที่สุดเราก็มาฮอดแล้วปวดจอดรถเนาะไฮ่นี่ยังบ่ฮอดเทื่อพี่น้องตอนนี้คือเฮาขี่มานี่เกือบว่าเกือบชั่วโมงได้พี่น้องก่อนสิมาฮอดนี่ก็คือทางลำบากแฮงเนาะแต่ว่าก็จึงได้ได้เนาะบนอยู่ก็มีบนอันนั่นก็มีนี่เฮายังสิย่างไปพุ่นจักไฮ่แม่นอันใดก็ยังบ่ฮู้นะมีมีสองสามเจ้าก็ย่างไปโละซอกหั่นแหละไปพี่น้องเฮ้ยเมื่อยย่างมาตามทางช่วงหมกแตงพี่น้องนี่ในที่สุดก็มาถึงแล้วโอ้โหมาฮอดก่อนเจ้าของ เมื่อย ย่างโดยไปจอดรถอยู่ลุ่มพุ่นไกลเด้อย่างเขามาอีก คนมาฮอดเนี่ยเนาะ นี่เขาเจ้าเกี่ยวปะ ตามนี้ สองผู้เมียเขามาเกี่ยวเมื่อวานซืนติ มีข้าวดำเดี๋ยวดิ คนตอนนี้คือขออนุญาตมาพักไอ้ตูบถ่ายเจ้าของเดี๋ยวนี้เขามาก่อนเจ้าของนะเจ้าของมาเถื่อ เขาเขาบอกว่าให้อยู่จุดนี้นุ่นก็เลยมาเลยเนาะ แต่ว่าแม่นบ่แม่นนุ่นเห็นเสื้อเขาเขาลุกแขวนตามนี้เพราะว่าอัน อันเฮ็ดให้นกย่านนะนะเขาว่าแขวนเสื้อแขวนอันหุ่นไล่กาอย่างเนาะ ตามนี้ก็เลยสิได้นั่งท่าเจ้าของก่อนบ่มาเถื่อ <laughs> พี่น้อง นี่เจ้าของหาก็มาฮอดเนาะเฮามาฮอดก่อนเจ้าของมาคิดว่ามาผิดไห้เมื่อกี้เพราะว่าเจ้าของบ่มา <laughs> น้องใส่กับอยู่แคมไฮก็ จะได้หนูประมาณนี้เลย นี่ใส่บุหลายได้ในหนึ่งสองสามสี่ห้า หกลางได้สองตัว ก็ได้อยู่เนาะ นี่เขาวิธีใส่ก็คือเอาสาลีมาเสียบจังซี่ในแกนสาลี เพราะว่ายามนี้ก็คือ อันสาลีก็หมดแล้วยังแต่ให้ข้าวแล้วก็ให้มักเดือย หนูบ่มีหยังกินแล้วก็เลยมากินสาลีจังซี่ นี่ อันนี้ก็ มาให้มาสวนจังซี่บ่ได้ซื้อแนวอยู่แนวกินเด้อพี่น้องมาซอกตามพี่แหละได้นี่เขียมดังไฟแล้ว ให้ไอ้เคยเขาดังไฟ <laughs> ดังไฟจิครัวตัวหนูเนาะบุญนึงก็แตงกินสู้เฮากินเดี๋ยวเฮาจิพากันไปเกี่ยวข้าวเนาะพี่น้องถึงเวลาไปเกี่ยวข้าวแล้วตอนนี้คือ สิพาพี่น้องไปเกี่ยวข้าวเนาะก็คือ จะเป็นอัน ข้าวไฮ่ที่แบบว่าอยู่แถวภู ดอยสุดๆเลยพี่น้อง เด้มันเป็นจังซี่เลย เบิ่งไฮ่ก็จะเป็นแต่มักหินมักผาเนาะคือพี่น้องเห็นนี่ นี่แต่ว่าพี่น้องก็มาช่วยเนาะถ้าคิดว่า คิดว่าจะมีแต่ไอ้เคยกับอัน กับอันเอื้อยเนาะแต่ว่ามาฮอดพี่ก็มี อ่าหนึ่งคนสองคนสามคนสี่ห้า หกคนเนาะเฮามานำกันมื้อนี้ เดี๋ยวเฮาสิมา เกี่ยวข้าวกันเลยพี่น้องมาลงมือเกี่ยวข้าว นี่ ข้าวนี่เป็นน่าจะเป็นคันมังเหาะแพกี่ ข้าวแพเนาะ อยากกายนิดนึงแล้วข้าวนี่มันฮอดไวนิดนึงแต่ว่าอันนี้เฮาอัน เฮามาเกี่ยวนี่มันมันกายย้อนว่าอันเขาเจ้าไปตัดมักเดือยฟ้าวไปตัดมักเดือยตัดหยังหั้นน่ะ มันก็เลยแบบว่าอยากซ่านิดนึง ข้าวนี่มันจะ เตี้ยเนาะนี่ สิก้มเกี่ยวเอา เกี่ยวคือข้าวนาเลยแหละ วิธีเกี่ยวก็บ่ได้ยากแม่นหยังแต่ว่าเราได้มัดหั้นซื่อๆมันเสียเวลาย้อนย้อนเรามัดข้าวนานี่บางบางบ่อนนี่เขาเจ้าเกี่ยวแล้วก็เอาวางไว้ซื่อๆเนาะมันก็ไวหน่อยหนึ่งนี่นี่ก็จะเป็นความสามัคคีของคนอยู่ในหมู่บ้านคันว่าเป็นพี่น้องกันก็จะมาช่วยเหลือซึ่งกันและกันจั่งซี้แหละเนาะมามื้อนี้ก็มานำกันหกคนพี่น้องแต่ว่าคนหนึ่งก็คือเป็นพ่อของอ้ายเขยเลาอาสาแต่งกินเนาะเลาแต่งกินตอนแลงพู้นแหละเลาจึงสิเกี่ยวข้าวเริ่มแบบล่มหมดแล้วสุกกายขออนุญาตเกี่ยวข้าวก่อนพี่น้องเพราะว่าเดี๋ยวเกี่ยวบ่แล้วเลยยังกว้างเด้พู้นสุดหน่วยภูพู้นเหลืองเบิดนี่ในที่สุดก็ถึงเวลาพักเที่ยงของเราเนาะเราเกี่ยวข้าวก็มาเดินทางมาครึ่งมื้อแล้วเนาะเดี๋ยวตอนนี้คือกลับมาฮอดเที่ยงแล้วสิมากินข้าวกินน้ำในยามสวยเนาะตอนนี้คือพ่อเฒ่ามันก็แต่งข้าวแต่งกินเนาะแต่งแนวอยู่แนวกินแล้วเป็นที่เรียบร้อยนี่สิพาพี่น้องมาเบิ่งแนวอยู่แนวกินเนาะจะมีอย่างกี่มื้อหมดเลย
กะ
อบปลาเนาะนี่อบปลาสไตล์บ้านเฮาแล้วก็แกงแกงอันยอดบักน้ำตำแจ่วเนาะมีสามอย่างประมาณนี้นี่เนาะคือกำลังปอกหมกแตงอีก
อันมือยังพวกมันจะมา
<laughs> อันเมื่อยังปอกหมกจะมาอันนี้พ่อครัวเนาะทางพ่อครัว
มา
มาเยอะมามาเด้อกินข้าวตอนสวยกำลังกินข้าวเนาะมาเยอะมีหมักแตงกับหมักเผ็ดดิบอีกข้าวสวยนำกันนะพี่น้องมาเด้อลำอ้อเมื่อยาคั่วส่งมานี่อันเรื่องจุมาสดๆคั่วมันปลาลำ
แก่แล้วว่า
เอ้ยเดี๋ยวจะ
อาการอนามัย
กัดกันอนามัยก็หักอนามัยแล้วข้าวสวยเนาะ
โอ้ยพวกพวกเราพวกคนนั้น
มากันหกคนเนาะแต่ว่าคนหนึ่งแต่งกินแล้วนี่ก็จึงจะเฮ็ดเวียก <laughs> ตอนนี้เรากินข้าวแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะแล้วก็พักผ่อนน้อยหนึ่งเนาะพี่น้องนี่ก็สิไปเกี่ยวข้าวต่อแต่ว่าไอ้เขยกับอ่าพ่อเฒ่าเนาะสิพากันขนข้าวมากองแต่ว่าเฮาสี่คนก็คือเฮาจะได้เกี่ยวข้าวเนาะนี่มาเบิ่งเนาะโอ้โหอยู่นี่มีฮอดต้นมะขามอยู่นะอยู่ป่าพี่น้องดิมะขามเนาะนี่ไอ้เขยกับอันพ่อเฒ่าพากันขนข้าวสิกองสิพากันกองข้าวเนาะเพราะว่าอันคันว่าเกี่ยวแล้วก็ตากแห้งตีเลยนี่บ่ทันบ่มีอันบ่มีคนเนาะมีแต่สองผัวเมียเขาแล้วก็บ่ร้อนก็เลยแบบต้องได้เฮ็ดแนวนี้เนาะต้องได้กองปะไว้ก่อนเนาะทันยามใดค่อยมาตีแต่ว่าเราสิได้ไปเกี่ยวนี่เกี่ยวของเราเตรียมพร้อมแล้วเนาะ <sighs> บรรยากาศดีเย็นเย็นกินข้าวแล้วเรารู้สึกว่าโอ้โหเต็มที่เนาะทำงานต่อเก็บข้าวที่มีมากองเองบ่ได้กว้างเพราะว่าเขามาเกี่ยวแต่สองคนมื้อนึงแล้วก็บ่ได้หลายเนาะแต่ว่ามื้อนี้เรามากันหกคนก็เลยแบ่งกันเนาะผู้อันกองก็กองผู้เกี่ยวก็ไปเกี่ยวอีกนี่เริ่มขึ้นเมือเนาะเฮาแล้วเบื้องนึงฝากนี่แล้วตอนเช้าเนาะนี่เฮาแล้วฝากนี่แต่ว่ายังฝากนี่คือยังบ่ได้เกี่ยวเลยเหลืองสุดหน่วยภูเนาะพี่น้องเดี๋ยวขออนุญาตไปเกี่ยวข้าวก่อนจักประมาณอีกประมาณ ห้าหก ชั่วโมงพู้นแหละก่อนได้กลับเรือน <laughs> เดี๋ยวนี้คือหากะฮอดหนึ่งโมงเนาะประมาณห้าโมงครึ่งพู้นแหละจึงได้กลับบ้านเกี่ยวข้าวก่อน <sighs> เมื่อยพี่น้องตอนนี้ก็ถึงเวลาจะกลับบ้านแล้วน่าจะฮอดประมาณห้าโมงแล้วพี่น้องบริเวณอ้อมข้างนี่ก็คือยังแดดอยู่เพราะว่าเราอยู่บนสูงเนาะแต่ว่าอยู่ต่ำพุ่นมืดๆแล้วพี่น้องนี่ก่อนสิกลับเรือนก็มีแนวฝากแนวต้อนอยู่เรือนเฮามาลักมักแตงเจ้าของไร่เนาะ <laughs> ก็คือยามนี้เวลาที่เฮาอ่ามาเกี่ยวข้าวเกี่ยวหยังนี่นะคันเฮาจวบมักแตงบ่จวบแนวอยู่แนวกินอยู่ไร่คือเฮาต้องเอาเลยเนาะเพราะว่าคันว่าเกี่ยวข้าวแล้วก็คือเจ้าของก็บ่มาเอาแล้วหั้นนะแล้วก็เฮาอันเฮาทิ่มปะก็มันก็สิสิเน่าเนาะนี่ได้ฮอดมักซีมพุ่นน่ะเด้โอ้โหได้ฮอดมักซีมส้มๆเนาะบิดนี่เอาแกนแกนอ้อยเมื่อปะวานปีหน้าเนาะนี่ มาไฮ่ก็บ่ได้มาละล่าเด้อ มานี่คันว่ามีแนวอยู่แนวกินเฮาก็จับมาแล้วก็ใส่ถุงรถบ่เป็นหยังเนาะแต่ว่ามื้อนี้หั้นบ่มีหยังหลายเนาะอยู่พี่ก็คือมันก็ข้าวก็เริ่มสุกของอยู่ของกินอยู่ไร่ก็มันก็หมดไปพี่น้องถือว่ามื้อนี้เนาะได้พาพี่น้องมาไร่ของอ้ายเขยเนาะมาอั่นเกี่ยวข้าวช่วยเบิ่งข้าวก็อู้แบบว่ามันสุกเกินหั้นน่ะพี่น้องมันจนอยู่ตามพื้นหลายเนาะก็อีดูเขายังหลายอยู่พี่น้องน่าจะประมาณอีกหลายมื้อได้จะเกี่ยวนี่พุ่นเจ้าของยังเกี่ยวอยู่แต่ว่าเราจะกลับแล้วนี่เสื้อแดงเนาะยังเกี่ยวอยู่ก็คือเอื้อยเนาะเป็นลูกเอื้อยลูกน้องกันเราก็เลยมาช่วยเนาะพี่น้องถือว่ามื้อนี้ก็เมื่อยพอสมควรสิได้ปิดคลิปเพียงเท่านี้เนาะขอบใจพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปนุ่นจนจบและคอมเมนต์ให้กำลังใจนุ่นตลอดมาเนาะขอบใจขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเดี๋ยวนุ่นก็สิได้กลับเฮือนแล้วสิมืดแล้วพี่น้องเนาะไปกลับเฮือนกัน